สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงพิษณุโลก เราก็จะต้องมาแวะที่นี่เลย 8 Factory นะคะ
ค่ะ
เราจะเรียกเป็นขักฝ่าแล้วว่า 8 Factory
รีบเตรียม
หรือขักจันก็ได้นะคะ
รีบเตรียม
แล้วเรามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้อาแจ๋ทำอะไรให้เรากินหน่อย
ทีนี้เรา
วันนี้อาแจ๋เรียกอะไรคะวันนี้
เจาะฝูงน้องมีจิ้ว
เราต้มน้ำ
อันนี้นี่ชิกาจอไงนะ
ค่ะ
ชิกาจอไงฝูงน้องมีจิ้ว
โอ้ยทำเองเลยนะคะ
อ่า
เราต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็ใส่เหล้าแดงลงไปนะคะ
อ่า ใส่เหล้าแดงแล้วเดี๋ยวไงใส่หมูเดี๋ยวของ
ในนี้เนี่ยเรามีอะไรอยู่แล้วอะแจ๋
อ๋อ
เครื่องเทศเหรอ
ไงเอา น้ำซุปไม่มีเดี๋ยวขอโทษ ไงน้ำซุปเทใส่ต้มเกี๊ยว
อ๋อ เป็นน้ำซุป
อ่าต้มเกี๊ยวมา
ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะใส่เนื้อหมูละ
อ่า
ค่ะ เนื้อหมูที่อาแจ๋เตรียมไว้ให้ประมาณ5 กิโลนะคะ
<laughs>
<laughs>
จะช้อนฟองนิดหนึ่งเนาะ
เราจะช้อนฟองออก
เพราะผมน้องมีกิ้วอยู่พอ
จู้หยุกนะคะ เนื้อหมูซึ่งหมักมาเรียบร้อยแล้ว อาแจ๋ตกลงจะเลี้ยงคนแขกทั้งโรงแรมเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่าไงกลัวพวกหนีไม่พอ <laughs> ไงเยอะไว้ก่อน
อ๋อ
ไอ้เพื่อนไงบอกว่าโอ้ทำไมจอนพอ บอกว่า
อุ้ยยิ้วมาใกล้ด้วยยิ้ว
เนี่ยเกี๊ยวหมาเกี๊ยวหมา
อ๋อเกี๊ยวหมา
อ่า ไอ้ห่อนเทียนลอยแล้ว
ไม่แห่ยิ้วแห่หมอแห่ใช่ไหม
มอไอ้ห่อนเทียนลอยแล้วก็ซิกเกียงมาจังยิวปู้
อ๋อ อ๋อ
ซิกเกียงมา
ค่ะ ฮะ
ขิงขิงมวยรัดนะ
อ๋อไม่เผ็ดนะคะ
เออฟังนี่มวยรัด
อ๋อหมูไวรัส
เออ
เกี๊ยวหมานะคะขิงแล้วหมูเมื่อสักครู่นี้ก็คือจุ้งหยุกแอนก็หูตั้นกือกุ้น
ก็เป็นเกกุ้น กุ้น อ่ากุ้นแล้วเดี๋ยวเราก็
กุ้นหรือล็อกมาใกล้ ล็อก
ร่อนเป่าเนี่ย
ไข่ดาวนะคะ
อ่า
ซึ่งดาวเอาไว้แบบสุกครึ่งดิบครึ่งนะคะ
อ่า
แล้วยังไงอันนี้เอาไปใส่บนเส้นหมี่ใช่ไหม
ใช่ไงลวกหมี่ไปแล้ว
อ๋อโอเคมันเป็นก๋วยเตี๋ยวอะ
คือสมัยแม่ไงทำนะเขาจะเอาหมี่มาใส่เลยตอนนี้บางทีเรากินชามันอืดมันอืด
ทำทีละชาม มันก็เละ ใช่
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีหมี่ฟุ้นนะคะไอ้สภาพเนี้ยไงรู้ละมันคือก๋วยเตี๋ยวที่มีหมี่ฟุ้นอยู่ข้างล่างแล้วก็ไอ้เนี่ยราดลงไปบนชาม
ไง ไง เออเออ ไงที่ลุกซุกลอยละ
หมี่ฟุ้นนี่คือเราลวกไว้แล้วนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของคนขักหงินเขาละ
ของคนแคะ
แล้วเมื่อกี้นี่นะใส่ผงจิ้วอีกครึ่งขวดเนี่ย
ถ้าไม่เมาใส่เพิ่มนะ อ่า
<laughs> อาจารย์บอกว่าผงจิ้วเนี่ยนะใช้เวลาทำเนี่ยเป็น10
ถ้าไว้เจียว
วันเลย
ใช่มันต้องหมักแล้วมันต้มอ่ะขั้นตอนมันเยอะ
ค่ะ แล้วมันก็หมดแล้วด้วย มีเท่านี้แหละนะ
ไงเผื่อไว้คน12คนซิมนี้ไงหยิน
โอ้โหแต่แอนหมอมาไม่ถึง12นะ
เดี๋ยวมา
อ๋อโอเคโอ้โหวันนี้คือคืนมันคือปาร์ตี้ขักหยินย้ายสถานที่จากกรุงเทพมาอยู่พิษณุโลก
เดี๋ยวงี้ดู อันเนี้ย
ซึ่งพิษณุโลกเนี่ยเราจะเรียกแผัดซีลุก
ก็หยิบลองดูว่ามันหวานไหม
อาแจ๋แต่ว่ามีบางคนเรียกว่าผังแซ่ล็อกด้วยหนีฉิดแทนก็หมอ
ผังซื้อลูก
ผังแซ่ล็อก
ได้
เราก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ
สมมติกิ้วฝุ่งน้องมีกิ้วเผียไอ้ยิวพอไอ้เยี่ยวชุดลอย
อ๋อ
จั
เหล้าแดงมันจะมีฟองนะคะ
งว่าชิน
อ๋อมันจะได้ใสๆ
ไง
อ่ะแล้วยังไงต่อ
ต้องถองดิป้า
ทำอะไรไม่เป็นนะคะขออนุญาตช่วยคนก็ยังดี
ต้องถองดิป้าจังไว้เทียม
อ๋อนี่พักของ
พักถอง
น้ำตาลทรายนะคะเราเอามาปรุงรสนะคะแล้วเค็มล่ะเราต้องใส่ซีอิ๊วอะไรไหม
มันหมูไงหมักไปแล้วแล้วก็
อ๋อ
น้ำซุปไงใส่ไปแล้ว
โอเคงั้นลงแค่น้ำตาล
พอละ
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ
พร้อมเสิร์ฟลูกซุปละ
ลวกสุกแล้วค่ะ
โอเค
ต่อไปก็จะเป็นการตักเสิร์ฟนะคะ
ไอ้ร่อนก็ด้วย
เราก็
เป่าร่อน
เอาหมี่ใส่ชาม
อยู่เป่าร่อนแล้วอยู่จูยุ
ตักไข่ใส่เข้าไป
อยู่จูยุ แล้วอยู่เกียงมา
แล้วเราก็เอาน้ำซุปที่เราทำเมื่อสักครู่ใส่เข้าไป
แล้วเกียงมา เนี่ย
อ๋ออันนี้ต้องปรุงอะไรไหมกินได้เลย
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง เนี่ยบ้องฝงชิวแล้วก็น้องมีจิ้วฝงน้องมีจิ้ว
แค่นี้เองรับประทานได้แล้วง่ายๆวันนี้เราก็จบไป1เมนูนะคะแต่ยังไม่พอค่ะเพราะว่าอาแจ๋เขายังจะทำอีกเมนูหนึ่งนะคะเราเรียกว่า
เมนูคันนี้ตัวอย่าง
เช่า ซ้อนเถียม ไปดูกันเลยค่ะ
ไงไอ้เช่าสอนเทียม
และเมนูถัดไปนะคะอาแจ๋ เราเรียกว่าผัดเปรี้ยวหวานนะคะเช่าซ้อนเถียมส่วนประกอบเรามีอะไรมั่งมีจุ้งหยุก
เช่า จูโยก
ยกมาเลยทั้งถาดยกมาใกล้ค่ะ
ผักแก๊สไงแรง
อันนี้
ฟุงเขียว ฟันหลี
ฟันหลีก็คือสับปะรด เทียมเจียวลัดเจียวพริก
เต็มเจียว กัว
กวาจื้อเราก็มี ซ้อนเขียวนะคะมะเขือเทศแล้วมีไข่ชุ้งนะคะหอมใหญ่เราจะเริ่มจากการเจียวกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูนะคะจุ้งหยุกล็อกที่เช่า นะเช่าซุปหลีก็ล็อกมาใกล้
ข้าวสุก หลอก
ล็อก
เป่า
เปาสุกซิม
นุ่นเป่าสุก
หนุนเปาสุกหรือว่า เปาสุกซิมนั่นเองนะคะ คราวนี้ก็ลงลัดเจียวนะคะ เอากว้าจื้อโอ้
ลงหมดเลย
หำจุ้งล็อกคือเช่า
พอเราไม่เอานั่นเยอะ
หันยิ้วอันนี้หมอเราต้องลงให้นี่ไหม
ไม่คนละเมนู
ไม่ต้องลง
คนละเมนู
<laughs> ก็เปี้ยนหลอยเปี้ยนคือแห่หมอเช่าหลอยเช่าคือ
ข้าวคุณสีซุป
ตั้นจือชุ
ซองที่อยู่
อันนี้เราปรุงเค็มด้วยการใส่ซีอิ๊วนะคะก็คือซีอิ๊วนั่นเองนะคะ
ค่ะใส่ซอส
เท่านั้นไม่พอเราก็จะมีซอสด้วยอันนี้เราเรียกว่า
ญี่ปุ่นซอส
ซอสญี่ปุ่นนะคะมองไกลๆอย่าคิดว่าเป็นปลาร้านะคะไม่ใช่นะคะ ซอสญี่ปุ่น เดี๋ยวเราต้องลงน้ำตาลอีกด้วยไหม
ต้องใส่ข้าวซอนเทียม
ต้องใส่ผักของด้วย
ข้าวซอนเทียมต้องมีต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวพักของ ซองพักของ
ล็อกผักของ ต้องใส่เยอะนิดนึงไม่งั้นมันจะเรียกซ้อนเถียมไม่ได้
พอละฮะละ
ห่อแล้ว
แบบนี้
เรียบร้อย และเมนูถัดไปนะคะเราเรียกว่า
เช่าหำช้อยเกียงหมาและจูยุ
เช่าหำช่อยนะคะแล้วใส่เกี๊ยวหมาแล้วใส่กิ้วหยุกก็คือเอาหำช่อยมาผัดใส่ขิงแล้วมีหมูสับด้วยนะคะ
หำช้อย จูยุ กินห้าอ้อยห่อนเทียนละติดจังอยู่ปู้
อ๋อกินแล้วบำรุงร่างกายนะคะเราเริ่มจากการที่เราใส่น้ำมันไปก่อน
หน้าหนาวละ
แล้วเราก็เอาหมูลงไปผัดนะคะเช่าจุ้งหยุกนะคะ อันนี้อาแจ๋บอกว่ากินแล้วบำรุงร่างกาย
คือหำช้อยนี่เหนียวเสียงเช่ากิ้วกิ้วนะถ้าหญิงเช่าหมูกิ้วหมูห่อสิ
อ๋อต้องผัดให้นานๆ โอเค
เช่ากิ้วกิ้วจังห่อสิ
แล้วหำช่อยนี่นะไม่ใช่ว่าเอามาหั่นตรงๆนะต้องสไลด์แบนๆ
มันถ้าเช่าหมูกิ้วนะมันง้างง้างหมูห่อสิ
แล้วต้องผัดให้นานๆไม่งั้นแล้วมันจะกระด้าง
มันจะแข็งแข็งไม่น่ากิน
มันจะแข็งๆก็คือหงั่งๆนั่นเองนะคะ ถ้าผัดนานๆให้มันนุ่มเราจะเรียกว่าเงี้ยนเงี้ยนนี่เห็นไหม เราทำอะไรมากไม่ได้หรอกเราออกแรงผัดไปนะคะอันนี้อาการผัดนะคะเราเรียกว่าเช่านะคะ หำช่อยก็คือผักกาดดองนั่นเองนะคะ
ใส่เติมน้ำนิดนึงเนาะให้มันหน่อย
เติมน้ำนิดนึงเพื่อให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ แล้วเท่านั้นไม่พอเราต้องใส่รสหวานด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บเราเรียกว่า
ใหญ่ทอง
ใหญ่ถองนะคะ เราก็กดๆให้มันละลายช่วยกัน
โดนความร้อนก็ละลายละ
ค่ะ ซึ่งอาแจ๋ไม่ต้องตวงอะไรมากเลยด้วยความชำนาญใส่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 ปุ๊บอร่อยทุกอย่าง
ไม่ ไงทำประเภท แบบชาวบ้านอ่ะถ้าลูกไหนทำจะต้องจดจะต้องชั่งไงบอกมันทำไม่เป็น ไหนใช้กะเอง
ใช้กะกะเอา
เขาจะต้องตวง
เดี๋ยวไงไปเอาจานมาใส่นะคะ
เขาต้องตวงต้องชั่งไงบอกงั้นไม่เป็นละ ไงหุงข้าวไงก็กะด้วยสายตา
ค่ะ อันนี้ก็คือที่เราผัดไปเนี่ยเราตั้งใจจะผัดให้มันนุ่ม ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้ว จานนี้จากเดิมซึ่งเขาบอกว่าผักกาดดองเนี่ยเป็นของหมักของดองไม่ค่อยดีกลายเป็นอาหารบำรุงไปเลยนะคะจากการผัดนานๆนะคะต่อไปเราก็จะใส่ซอสญี่ปุ่นนะคะหงิดปุ้นมาใกล้นะหงิดปุ้นซอสเหรอ
เพราะว่า ตุ้นซอส
แล้วซอสนี่ภาษาผักอ่ะ <laughs> เราก็เรียกมันว่าหงิดปุ้นสี่หยิวไปก่อนละกันนะ
ไม่รู้เขาเรียกซอสหรือเปล่า
ก็เช่าหลอยเช่าคือแต้นคือเงี้ยนแฮมอรอเขานุ่ม
กินห้าอ้อยหอนเทียนละอ้อยซิดยองมาจังยูโป้
ค่ะ กินขิงเข้าไปจะบำรุง เรียบร้อยนะคะอาแจ๋บอกว่าเดี๋ยวไงจะทำอะไรให้หงีกินนิดหน่อยแต่นี่ไม่นิดหน่อยแล้วแจ๋เลี้ยงแขกได้ทั้งโรงแรมแล้วนะตอนนี้
ขออีกจานหนึ่ง
อีกจานหนึ่งสักครู่ค่ะ
เพราะไงทำไว้สองที่
และเมนูถัดไปนะคะอาแจ๋อันนี้เราเรียกว่า
บุญที่แก่
มุนปุ้นถี่แก้นะคะก็คือการตุ๋นไก่บ้าน
แล้วเดี๋ยวไงจะเอา กระเทียมมาราด
ค่ะเดี๋ยวเราจะเอากระเทียมเจียวมาราดนะคะแล้วมีเห็ดหอมด้วยนะคะอันนี้เป็นไก่บ้านนะคะปุ้นถี่แก้นะคะ
เยอะๆ ยิวส้นหยินเจียนส้นหยินนาอะไร
ก็คือฝูซ่อนหยินน่ะขอกเอามาโรยเอามาโรยนี่นะคะสิ่งที่เราชอบกินเวลาตุ๋นไก่เนี่ยก็คือบรรดาขาบรรดาปีก อย่างนี้นะคะนี่น่ากินมาก มี เคียงกูก็คือเห็ดหอมนั่นเองนะคะ ข้างในชงเช้งชงเช้งกำลังเจียวกระเทียมกันอยู่นะคะ อาจารย์บอกเดี๋ยวจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้กินอันนี้ไม่น้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเจียวกระเทียมอยู่นะคะ
กำลัง
เพื่อเอาไปโรยหน้า ในมุนปุ้นถี่แก้เมื่อสักครู่นะคะ คำว่ามุนก็คือการว่าตุ๋นนี่แหละถ้าเป็นปั้นสันขักเขาจะเรียกว่าตุ้น นะคะ ไม่รู้ว่าใครทับศัพท์ใครนะคะออกเสียงคล้ายๆกัน
นาส้นหยิน
ไอ้ฝูซ่อนหยินนี่ก็คือกระเทียม
จังไว้เฮียง อันนี้ปุ่นที่ซ้อนหยินนะจังไว้เฮียง
อ๋อกระเทียมแถวนี้เอง
คือไม่ได้ใช้ของคนจีน
ค่ะ
ถ้าของจีนมวยเฮียง
แฮ่
ถ้าของสันก็ซ้อนหยินมวยเฮียง
อันนี้มันแซ่ใกล้อันหนันปัก
แต่เนี่ยมวยเฮียง
แห่เฮียงล่ะ
เดี๋ยวไงนาซ่อนหยินนาที่ลอยที่ล็อกเก
เอาขึ้นมาก่อน
แล้วเดี๋ยวไงก็อันนาเลยเช่าแล้วเดี๋ยวไงก็นาเลย
เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มนะคะโรย กระเทียมเจียวนะคะโอ้โห หอมฉุยพร้อมเสิร์ฟมากเลยนะคะ อันนี้กินกันได้แขกทั้งโรงแรม
<laughs> วันนี้จัดเต็มค่ะ
ค่ะ
แจ๋หยิบมาจัดเต็มให้เลยค่ะ อันนี้หักหยินไก่หมุนฝุ่งยุก
โอ้เขาต้องอันฮอคิดนะเนี่ยเนาะ
ยิวฮยองโก
อันนี้ มุนฝุงหยุก
ยิว
อันนี้
แล้วก็
<laughs>
ยอนกุดนะ
อันนี้แม่อันนี้ท่าน
ยอนกุด
อันนี้เราใส่
กาแฟ ฮะ
อะไรมั่ง
ไงยิวจูงยุก
มีเห็ดหอม
ยิวย
มีหมู
ยิวจูงยุกยองยองไอ้ไหนเสียนเช่า
อ๋อ
แล้วยิว
นี่ต้องบอกอย่างนี้เลย
ฝุ่งโชค
ผงหยุก
ยิวฝุ่งโชค
ไหน
แล้วยิว
แกหยิบนี้ทำอย่างนี้หน่อยสิ
นะ เนี่ย
เยี่ยมนะคะวันนี้เรามาพิษณุโลกพ้องไพ่จริงๆนะคะกับข้าวมากมายนะคะ
อัน ชามนี้นะไปให้ใคร มันหยินยิวซิดก็จุงยี ฮับซิด
อ่า
เฮาซิด
ค่ะ
ที่ นั้น
โอเค
อ๋อเงียบๆไก่จะบอกของไงเนี่ย ต้องตุนทั้งวัน
อ๋อตุ๋นทั้งวัน
เพราะว่ามันเป็นไผ่กุด
อ๋อเพื่อที่จะให้มันเปื่อยค่ะ
กินได้ทั้งหมด ให้นิ่ม เนี่ยไฟอ่อนๆไม่ใช่ว่าจะกินได้เลย
กิ้วไว้กี้แต่เต้า
ค่ะ
เนี่ย
กิ้วจะไว้กี้แต่เต้า
อย่าไล่แมงวันเนี่ย
อ่าฮะโอเค งั้นสำหรับวันนี้นะคะจากพิษณุโลกเราลาไปก่อนนะคะเราขอไปกินกับข้าวที่อาแจ๋เขาเตรียมให้นะคะ
อันนี้เมนูเอก มุนสูงยุ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะอาแจ๋บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ